เนาะโอเคสบายดีเนาะวัน no. นี้เฮาได้ผระเนาะ no. มาใหม่คือพระเจ้า,า,จาแสนใสเส,ส no. วยสุกเนาะเนื้อ <Okay. S 1> นาฬิากากเงินลงยาแดงเนาะแล้วอีกอันนึงพระเจ้าแสนใสเสวยสุกเนาะแต่ว่ารุ่นเนื้อเนาะรุ่นเนื้อสิมาเบิ่งน้ำกันว่า เขาจะได้เนื้ออย่างเนาะเนื้อทองเนื้อเนื้ออย่างเนาะเอาว้านเปิดให้พ่อเบิงนะ่งเนี่ยเปิดเบิง่งค่อยๆค่อยๆเอ่อก็มันเปิดมันได้มันมีล็อกมันค่ะดิบอลนี้เลยบอลนี้ดิอ,นนดอ่ะดิปับ๊บโอเคเนื้อยงินอา่าตัวนี้บอลหูเนื้ออย่างเนาะยังเนื้อยงน ้อสงสัยอยู่แต่ว่าอ่ามันทางด้านหลังคะขอตัดแน่ด้านหลังเนาะคัโคดขอตัดแน่เปลี่ยนนะจึงไว้จึงไว้โคดส่ผ้าน้องไสกับเกี่ยวพระไปเลวแม่เนี่ยโคดนกอย่นนีาน่นนี่อนน่งนนี่นนนีนนนนี่รนีนี่นีนน บุ้งวัวเนื้ออย่างเชียดเนาะอัอนนี้ต้องได้เบิ้งน้ำกันนี่คือพะ<ผ>ปิตาตส่วนนี้เป็นพะปิตาหลวงพ่อพัดเนาะ <c oughs> แต่นี่เป็นพขาจะเอาเซนไซสวีทซุปเนาะรุ่นเนื้เอเขาสองด้าน